ครับ สวัสดีครับ ผมนายอนัท คงหารครับ
ผมนาย T'Takonkorn Thongdonnak ครับ
และวันนี้นะครับผมก็จะมา บอกวิธีการต่อสายแลนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็มีดังนี้ครับ หนึ่งนะครับ ถ้ายังจำไม่ได้หรือเพิ่งต่อใหม่นะครับ ควรมีเอกสารกำกับครับว่าต้องต่อสายสีอะไรครับ และนี่ครับ คีมครับ สำหรับเอาไว้จ้ำหัวแลนครับ ให้แน่น นี่ครับ เป็นสายแลนนะครับ นี่จะมีอยู่เป็นสีครับ สำหรับแบ่งสีว่าสีไหนเข้ากับช่องไหนครับ ส่วนนี้ครับ หัว อาร์ เจ สี่ห้า ครับ หัวขนาดนี้ใช้กับสำหรับสายแลนของคอมพิวเตอร์ครับ ครับ ครับ แล้ววิธีการทำนะครับ นำสายแลนมานะครับ จับนะครับ แล้วตัด ให้เท่ากันครับ ตัดให้เท่ากันนะครับ และ ปอกสายสีขาวนี้ออกครับ ระยะเอาแค่พอเหมาะนะครับ ไม่ต้องตัดมากเกินไป ปอกสายขาวออกนะครับ วิธีการปอกนะครับ ถ้ามืออาชีพแล้วจะใช้คีมแบบนี้ตัดนะครับ แต่ถ้ายังไม่มืออาชีพนี่จะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ ครับ นี่ครับ ปอกสายสีขาวออกนะครับ ส่วนสีพวกนี้นะครับ แยกสายอย่างนี้ครับ วิธีการแยก แยกออกมานะครับ จะเห็นว่า มันมี หมอยอยู่นะครับ อันนี้ก็ ไม่จำเป็นครับ ต้องตัดทิ้งครับ ครับ ที่จริง ไม่ต้องตัดก็ได้ครับ
อันเดียว
เอาไว้อย่างนี้ก่อนครับ ครับ และเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จับสายมาเรียงเส้นนะครับ โดยเราคีบมันออกมาจากกันก่อนนะครับ คีบแบบนี้นะครับ และเอามือรีดให้สายตรงครับ ให้พอตรงๆอะครับ แล้วเราก็มาดูที่ ใบของเรานะครับ ก็คือ เราจะเรียงขาวส้ม ส้ม ขาวเขียว น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลครับ เราก็จับมาครับ ขาวส้ม นี่ครับ ขาวส้ม แล้วก็ส้มนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ขาวเขียวครับ แล้วก็น้ำเงินครับ แล้วก็ขาวน้ำเงินครับ แล้วก็เขียว แล้วก็ขาวน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลนะครับ แบบนี้นะครับ จับรีดให้ตรงครับ แล้วเราก็ ถ้าปลายไม่เท่ากันเราก็จับตัดปลายให้เท่ากันนะครับ เพื่อเวลาเราสอดเข้าไปในหัว อาร์ เจ แล้ว มันจะได้ สนิทครับ แต่การใช้คีมนี่ ทางที่ดีถ้าคีมคมนี่ก็จะได้เปรียบนะครับ ครับ เมื่อเรียงสีได้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ รีดให้ตรงอีกครั้งนะครับ พอตรงแล้วเราก็นำหัว อาร์ เจ มานะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เรียงสีแล้วก็จัดเส้นให้ตรงแบบนี้นะครับ และนำหัว อาร์ เจ มานะครับ เสียบเข้าไปในแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปนะครับ สังเกตดูนะครับ ให้สายสีขาวนะครับ เข้าไปอยู่ในล็อกนี้นะครับ เพื่อเวลาเราบีบมันจะแน่นครับ ถ้าหากว่าสายสีขาวเข้าไปไม่ถึงข้างในนี้ เวลาเรา บีบมันแล้วมันจะหลุดได้ครับ ทำให้การใช้งานสั้นลงครับ ครับ มาดูที่คีมนี้นะครับ ก็คือ จะมีอยู่สองเบอร์นะครับ เราก็ใช้สอดเข้าไปในเบอร์ใหญ่นี้นะครับ จริงๆแบบว่า มันสอดได้อันไหนก็เสียบเข้านั้นนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปครับ สวบ ครับ สวบแล้วนะครับ แล้วก็บีบครับ แรงๆหน่อยนะครับ ย้ำอีกทีก็ได้ครับ ครับ แล้วเราก็จะได้สายแลนที่มีคุณภาพครับ นี่ก็เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ ข้างหนึ่งก็จับเรียงสีให้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ ทำการตัดให้เท่ากันนะครับ ครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ต้องดูด้วยนะครับ ให้สายขาดเท่ากันทุกสายนะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปในหัว อาร์ เจ เหมือนที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้คีมหนีบเหมือนเดิมครับ ให้แน่น ย้ำอีกที โอเคครับ แค่นี้เราก็จะได้สายแลน ที่ใช้ ต่อ อินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ครับ และการต่อสายแลนของเราก็จบลงแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้เกี่ยวกับการต่อสายแลนนะครับ ขอบคุณครับ